สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาระดับชั้น ปวช ปีที่ 1 นะคะ คาบนี้ก็จะเป็นวิชาพิมพ์ไทยเบื้องต้นนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในส่วนของหัวข้อก็คือ ความรู้เบื้องต้นในการพิมพ์ดีดด้วยโปรแกรม Microsoft Office Word นะคะ เราจะมาเรียนในส่วนของความรู้เบื้องต้นในการพิมพ์ดีดด้วยโปรแกรม Microsoft Word แล้วก็ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับปุ่มและหน้าที่ของแถบเครื่องมือมาตรฐานนะคะ ถัดไปเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของการเรียกใช้โปรแกรม Microsoft Word นะคะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราคลิกไปที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็เลือก All Program นะคะ แล้วก็เลือกในส่วนของ Microsoft Office นะคะ แล้วก็เลือกในส่วนของ Microsoft Word 2010 ขึ้นมาเลยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ Title Bar นะคะ อันนี้จะเป็นแถบชื่อเรื่องนะคะ จะเป็นส่วนแรกของหน้าต่างโปรแกรมนะคะ อันนี้จะเป็นแถบแสดงชื่อไฟล์เอกสารที่กำลังสร้างหรือว่าแก้ไขอยู่นะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Quick Access Toolbar นะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มเครื่องมือที่ผู้ใช้สามารถปรับเปลี่ยนปุ่มเครื่องมือได้ตามต้องการเลยนะคะ ถัดไปก็คือปุ่ม Office Button นะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มเครื่องมือหลักนะคะ จะรวบรวมพวกไฟล์หรือว่าเครื่องมือต่างๆไว้ด้วยกันนะคะ ถัดไปก็คือแถบ Ribbon นะคะ อันนี้จะเป็นแถบเครื่องมือ ที่ประกอบไปด้วยแถบเมนูคำสั่ง แล้วก็แถบเครื่องมือผสมกันประกอบไปด้วยเมนูหลัก แต่ละเมนูก็จะปรากฏชุดคำสั่งนะคะ ถัดไปก็คือในส่วนของ View Bar นะคะ View Bar ก็จะเป็นแสดงมุมมองเอกสารในรูปแบบต่างๆนะคะStatus Bar อันนี้จะแสดงสถานะว่าเราอยู่หน้าที่เท่าไหร่นะคะ ในการใช้งานปัจจุบันนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อเมนูต่างๆนะคะ ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของแถบหน้าแรกนะคะ หรือว่า Home นะคะ อันนี้จะเป็นแถบเครื่องมือที่รวบรวมกลุ่มคำสั่งที่ใช้เกี่ยวกับการจัดเก็บเอกสาร หรือว่าข้อความนะคะ ประกอบไปด้วยพวกย่อหน้าลักษณะการแก้ไขนะคะ ในส่วนของ ฟอนต์ขนาดฟอนต์แล้วก็ชิดซ้ายกึ่งกลางชิดขวาหรือว่าขนาดนะคะ ขนาดหนาเอียงแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแถบหน้าแรกนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของแถบแทรกหรือว่า insert นะคะ อันนี้จะเป็น เครื่องมือที่รวบรวมกลุ่มคำสั่งที่ใช้ในการแทรกวัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแทรกหน้าแทรกตารางแทรกภาพประกอบการเชื่อมโยง หรือว่าหัวกระดาษแล้วก็ท้ายกระดาษของข้อความด้วยนะคะ รวมถึงพวกสมการแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆด้วยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของแถบเค้าโครงหน้ากระดาษหรือว่า Page Layout นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของแถบเครื่องมือที่รวบรวมกลุ่มคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดเค้าโครงหน้ากระดาษนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยชุดการตั้งค่าหน้ากระดาษพื้นหลัง แล้วก็การย่อหน้าแล้วก็การจัดเรียงด้วยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นหัวข้อในส่วนของการอ้างอิงนะคะ หรือว่า reference นะคะ อันนี้จะเป็นแถบเครื่องมือที่รวบรวมกลุ่มคำสั่งที่ใช้ในการสร้างการอ้างอิงได้แก่พวกสารบัญเชิงอรรถข้อมูลอ้างอิง แล้วก็ บรรณานุกรมหรือว่าคำอธิบายภาพหรือว่าดัชนีนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการส่งจดหมายหรือว่า mailing นะคะ แถบนี้จะเป็นแถบเครื่องมือที่รวบรวมกลุ่มคำสั่งที่ใช้เกี่ยวกับการสร้างจดหมายเวียน และก็ส่วนประกอบต่างๆของจดหมายเวียนนะคะ ประกอบไปด้วยการเริ่มเขียนจดหมาย แล้วก็การแทรกเขตข้อมูลแสดงตัวอย่างผลลัพธ์ แล้วก็การเสร็จสิ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าซองจดหมายด้วยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของปุ่มแถบตรวจทานหรือว่ารีวิวนะคะ แถบเครื่องมือที่รวบรวมกลุ่มคำสั่งใช้ในการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารนะคะ การสะกดไวยากรณ์ต่างๆนะคะ หรือว่าการนับจำนวนคำด้วยนะคะ ในส่วนของตรวจทานหรือว่ารีวิวนะคะ สุดท้ายก็เป็นในส่วนของแถบมุมมองหรือว่าวิวนะคะ เป็นแถบเครื่องมือที่รวบรวมกลุ่มคำสั่งที่ใช้ในการแสดงรูปแบบของเอกสารส่วนประกอบต่างๆของหน้าต่างโปรแกรมประกอบไปด้วยมุมมองนะคะ แล้วก็มีส่วนของไม้บรรทัด แล้วก็ในส่วนของเส้นตารางด้วยนะคะ ถัดไปก็คือการตั้งค่าหน้ากระดาษแล้วก็การกำหนดขอบกระดาษนะคะ การกำหนด ก็คือระยะขอบนะคะ อันแรกระยะขอบให้เราไปที่เมนูเค้าโครงแล้วก็เลือกระยะขอบ ระยะขอบนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ บนล่างซ้ายขวาว่าเราต้องการขนาดเท่าไหร่นะคะ ถัดจากระยะขอบก็จะเป็นในส่วนของการวางแนวนะคะ การวางแนวก็จะเลือกในส่วนของแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะ ถัดไปการป้อนข้อมูลนะคะ เมื่อเราเข้าสู่หน้าจอโปรแกรม Microsoft Word แล้วมันจะมีเอกสารใหม่ที่มีชื่อว่า Document 1 นะคะ พื้นที่ว่างๆสีขาวนี้จะเป็นพื้นที่ใช้สำหรับป้อนข้อความนะคะ โดยจะมีปุ่มของ cursor นะคะ จะมีลักษณะเป็นเส้นสีดำกับยิบอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นการบอกตำแหน่งที่จะให้ใส่ข้อความนะคะ ถัดไปก็คือ Taskbar นะคะ ก็คือในส่วนของ Taskbar นี้จะอยู่มุมล่างขวาของหน้าจอนะคะ จะเป็นการแสดงให้รู้ว่าแป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ดของเราเป็นภาษาอะไรนะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนก็คือให้คลิกที่สามเหลี่ยมแล้วก็เลือกภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเลยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการบันทึกข้อมูลนะคะ การบันทึกทับแฟ้มเอกสารเดิมนะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เปิดแฟ้มเอกสารเก่าเพื่อทำการแก้ไขนะคะ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะบันทึกแฟ้มเอกสารที่ทำการแก้ไขเดิมทับไว้นะคะ เราก็เลือกในส่วนของ Home แล้วก็ไปที่ Save นะคะ ในส่วนของการ บันทึกเอกสารงานเดิมนะคะ หรือว่า Ctrl S ก็ได้นะคะ ได้2ที่นะคะ ไปที่เมนู Home แล้วก็เลือก Save หรือว่า Ctrl S นะคะ ที่2ก็คือเป็นการบันทึกเป็นแฟ้มเอกสารใหม่นะคะ คลิก แฟ้มซึ่งเป็นแถบแรกของโปรแกรมนะคะ ปรากฏหน้าต่างให้คลิกที่เมนู Home แล้วก็ Save As นะคะ จะมีหน้าต่างให้เราเลือกตำแหน่งที่ใช้จัดเก็บ แล้วก็ชื่อแฟ้มเอกสาร แล้วก็เลือกชนิดของแฟ้มด้วยนะคะ Save กับ Save As นะคะ Save ก็คือบันทึกเอกสารเดิม Save As ก็คือ บันทึกแฟ้มเอกสารใหม่นะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการเปิดเอกสารเก่าเพื่อใช้งานนะคะ เวลาเปิดเอกสารเก่านะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Open นี้นะคะ หรือว่าคลิกที่เมนู Home แล้วก็เลือก Open นะคะ เพื่อเปิดไฟล์ข้อมูลเดิมขึ้นมาใช้งานนะคะ สุดท้ายก็คือในส่วนของการออกจากโปรแกรมนะคะ ให้เราไปที่แฟ้มแล้วก็เลือกคำสั่งจบการทำงาน หรือว่าอีกที่หนึ่งก็คือให้คลิกที่กากบาทสีแดงของหน้าต่างโปรแกรม Microsoft Word นะคะ อันนี้จะอยู่มุมบนขวาของจอภาพนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหน่วยที่3นะคะ ก็คือการบำรุงรักษาเครื่องพิมพ์ดีดแล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็จะเรียนในส่วนของการบำรุงรักษาเครื่องพิมพ์ดีดนะคะ แล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็การแก้ปัญหาเบื้องต้นของคอมพิวเตอร์นะคะ หัวข้อแรกก็คือการบำรุงรักษาเครื่องพิมพ์ดีดนะคะ ข้อแรกนะคะ ให้เราปัดฝุ่นบนผ้าคลุมเครื่องพิมพ์ดีดให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ เมื่อเราจะใช้เครื่องพิมพ์ดีดนะคะ ให้เราเปิดผ้าคลุมเครื่องแล้วก็พับเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะคะ 2ก็คือปัดเช็ดถูเครื่องพิมพ์ หรือว่าโต๊ะวางเครื่องพิมพ์ให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ 3ก็คือให้เลื่อนแคร่ไปทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา แล้วก็ใช้แปรงขนยาวปัดฝุ่นละอองในเครื่องพิมพ์นะคะ 4ถ้าพิมพ์แล้วมีคราบหมึกติดสกปรกให้ใช้แปรงขนสั้นหรือว่าแปรงสีฟันเก่าๆที่เราไม่ใช้นะคะ ปัดบนตัวอักษรให้สะอาดด้วยนะคะ 5การใช้น้ำมัน ในหล่อลื่นนะคะ สภาพเครื่องใหม่ที่ใช้งานน้อยอาจจะไม่ต้องใช้น้ำมันเช็ดถูนะคะ6ลูกยางใหญ่แล้วก็ลูกยางเล็กนะคะ ป้อนกระดาษถ้าไม่สะอาดนะคะ ให้เราใช้ผ้าชุบแอลกอฮอล์ถูตามแนวยาวนะคะ ข้อ7นะคะ เมื่อเลิกใช้เครื่องพิมพ์เวลาดึงคันโยกคลายกระดาษให้ถอดกระดาษออกนะคะ แล้วก็ปล่อยคันโยกคลายไว้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะแยกออกเป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์นะคะ อันแรกก็คือเป็นส่วนของฮาร์ดแวร์ให้เราทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้สะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็ให้เราปัดฝุ่นเช็ดถูด้วยนะคะ ปัดให้สะอาดนะคะในส่วนของแรมก็ให้ทำความสะอาดโดยใช้ยางลบนะคะ ยางลบของเราลบบริวารที่เป็นทองแดงนะคะ สุดท้ายก็คือการทำความสะอาดในส่วนของช่องใส่ CD หรือว่า DVD นะคะ ในส่วนของคีย์บอร์ดกับเมาส์เราก็ต้องเช็ดบ่อยๆด้วยนะคะ ไม่ให้มีฝุ่นนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์วิธีการบำรุงรักษาให้เราสแกนดิสด้วยนะคะ สแกนดิสบ่อยๆนะคะ แล้วก็ลบไฟล์ขยะทิ้งด้วยนะคะ ในส่วนของการบำรุงรักษาซอฟต์แวร์เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะมีดังนี้นะคะ ข้อที่1นะคะ ให้เราลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นออกด้วยโปรแกรม Disk Clean Up นะคะ Disk Clean Up เราสามารถเข้าไปที่ Start All Program Accessory System Tool แล้วก็เลือก Disk Clean Up นะคะ มันจะลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นออกจากเครื่องนะคะ2ลบไฟล์ออกจาก Recycle Bin ด้วยนะคะ เป็นรูปถังขยะนะคะ Recycle Bin 3 ก็คือการซ่อมแซมดิสด้วยการสแกนดิสนะคะ4ก็คือการเรียงข้อมูลในดิสด้วย Disk Defragment นะคะ อันนี้ก็เข้าไปเหมือนข้อแรกนะคะ ก็คือเข้าไปที่ Start All Program Accessory System Tool แล้วก็เลือกในส่วนของ Disk Defragment นะคะมันจะเรียงข้อมูลให้เราอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เวลาเปิดใช้งานก็จะเร็วขึ้นนะคะ ข้อ 5 ก็คือการบันทึกข้อมูลด้วย Backup Disk นะคะ 6 การลบองค์ประกอบที่ไม่จำเป็นของ Windows นะคะ 7 ก็คือการถอดถอนโปรแกรมที่ไม่ต้องการบน Windows นะคะ ในส่วนของการถอดถอนเราสามารถเข้าไปได้ที่ Control Panel นะคะ แล้วก็ไปเลือกโปรแกรมที่เราไม่ใช้งานนะคะ ลบออกจากโปรแกรมเพื่อไม่ให้ งานของเราไฟล์ของเราหนักหนักเครื่องนะคะ ข้อ 8 ก็คือในส่วนของการสำรองข้อมูลแล้วก็การกู้ข้อมูลด้วย System Restore นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของการบำรุงรักษาซอฟต์แวร์เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เนื้อหาในส่วนของพิมพ์ไทยเบื้องต้นวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ